สวัสดีครับ ผม Golf Jakkapun รีวิววันนี้พบกับ Toyota Yaris Minorchange ปี 2023 ได้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันครับ และรีวิววันนี้ของเรานะครับ คือตัวท็อปสุดเลย รุ่น Premium S ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท เป็น Premium S หลังคาดำด้วย มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับสำหรับการปรับปรุงของเจ้า Toyota Yaris ในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงน่าจะเป็นล็อตท้ายๆแล้วแหละ ในการที่เราจะได้มีการปรับปรุงตัวนี้ โดยที่การปรับปรุงหลักๆของครั้งนี้นะครับ เราได้มีการใส่ออปชันเรื่องของความปลอดภัยเข้าไป แล้วก็ดีไซน์ที่มันโดดเด่น เรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูสวยงาม อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับอันแรกเลยนี่เลยครับทุกคน ไฟหน้าตอนนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนดีไซน์ให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น โดยไฟหน้าของเรานะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเอง ด้านล่างก็จะมีไฟหน้าแบบ LED เป็นสำหรับเป็น Daytime Running Light อีกด้วย ส่วนไฟเลี้ยวนะครับผมก็ยังอยู่ในโคมเหมือนเดิม สามารถทำให้เรื่องของคนที่ขับขี่มาเนี่ยเห็นได้ชัดเจน ถัดมาตรงนี้ครับทุกคนมาดูตรงนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือด้านกระจังหน้าทั้งหมด กระจังหน้าเนี่ยเราได้ดีไซน์ออกมาให้เป็นดีไซน์แบบ Hammerhead ก็คือเป็นฉลามหัวค้อนอันใหญ่นั่นเอง ดีไซน์เนี่ยจะออกมาเป็นดีไซน์ลักษณะของฉลามหัวค้อนที่ดูสวยงาม ด้านล่างมีแถบโครเมียมนะครับเพื่อตัดให้รถเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนวัสดุสีที่เป็น piano black เนี่ยก็ทำให้คนที่เข้ามาเห็นเนี่ยดูรถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นไม่พอครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับตรงกลางจะมีเรื่องของกล้องด้านหน้ารถอีกด้วย กล้องหน้ารถก็เป็นกล้องที่สามารถที่จะทำให้รถเราเนี่ยมองรถได้แบบ 360 องศาทำงานควบคู่กับกล้องหลังกล้องที่อยู่กระจกมองข้าง เวลาที่ขึ้นไปบนรถแล้ว ใส่จังหวะเกียร์ถอย หรือเราสามารถกดปุ่มมอง 360 องศา เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เข้าไปอีกครับ ถัดมาเรามาดูล้อกันบ้างนะครับ ล้อก็ได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ล้อเป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 185/60 R15 นั่นเอง เป็นยางที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะครับ เวลาที่ขับขี่เนี่ยก็เสียงเนี่ยจะเก็บได้เงียบมากครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวยางก็สามารถที่จะเข้ากับล้อแม็กได้ดีมากเลย ตัวล้อแม็กก็เป็นสีดำปัดเงานะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยว เป็นดีไซน์ใหม่ที่บอกเลยว่าใครเห็นก็จะชอบตัวนี้มาก เสริมภาพลักษณ์ให้กับผู้ที่ขับขี่ด้วยครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ดีไซน์ยังคงเป็นดีไซน์ของเดิม กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นลักษณะสีดำเป็น piano black แล้วก็ด้านหลังบนหลังคาเนี่ยก็ทำเป็นหลังคาสี two-tone เสา A เสา B เสา C เป็นลักษณะของสีดำล้วนที่ออกแบบมาให้ดูสวยงามดำมากนะครับผมด้านหลังสุดก็จะมีเรื่องของเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามอีกด้วย มาดูด้านท้ายกันบ้าง สิ่งที่ Premium S มีมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือตรงนี้เลย ดีไซน์ของสปอยเลอร์หลังที่ออกแบบมาให้มีลักษณะตกแต่งพิเศษนั่นเองนะครับ เป็นลักษณะของตัวสปอยเลอร์ที่ออกมายื่นออกมาแบบนี้ครับ เพิ่มความสวยความสปอร์ตให้กับรุ่นนี้ไปอีก บอกเลยว่า Premium S ตัวท็อปมีความแตกต่างตรงนี้อีกอันหนึ่งครับสำหรับด้านหลังนะครับยังคงรักษาดีไซน์ของเดิมไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟเบรกดวงที่3นะครับมีไล่ฝ้าหลัง แล้วก็มีเรื่องของปัดกระจกด้านหลังก็ยังมีให้นะครับด้านหลังก็จะมีเรื่องของกล้องนะครับที่จะสามารถแสดงผลไปตรงหน้าจอได้ด้วยเวลาที่เราถอยนะครับทำงานกับกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องด้านข้างเป็น 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับตรงนี้เลยด้านท้ายนี่เราได้ทำด้านท้ายใหม่นะครับที่เป็น diffuser แบบใหม่ถ้าเพิ่มความเนี่ยบอกเลยว่ามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับตัว Yaris ตัวนี้ทำให้คนที่ขับมาด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ารถคันนี้ด้านท้ายเนี่ยมันออกแบบมาให้ดูสวยงามมาก ส่วนไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายก็เป็นเส้นแบบ LED นั่นเองทำให้คนที่ขับรถตามมาด้านหลังเนี่ยสามารถมองเห็นรถเราได้ชัดเจน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้อีกด้วยนะครับโอเคผมเปิดด้านท้ายให้ดูด้านท้าย นี่เลย เปิดมานะครับก็จะเจอตรงนี้เลยเป็นม่านบังสัมภาระ แล้วก็ห้องโดยสารที่กว้างขวางมากสำหรับตัว Premium S เนี่ยยังสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะครับพับเบาะเป็น 40 60 ก็ยังสามารถพับได้ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยมีความจุมากขึ้นพอมีความจุมากขึ้นเราก็ใส่ของได้มากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมามาดูเรื่องของขุมพลังกันบ้างนะครับ ของเราเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี เป็น Dual VVTi จับคู่กับเกียร์ CVT นะครับ บอกเลยว่าทั้งเครื่องยนต์ Dual VVTi กับเครื่องตัวเกียร์ CVT เนี่ยพอมันจับคู่กันแล้วนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับทำให้สูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรนั่นเอง บอกเลยว่ากำลังเครื่องยนต์เท่านี้ขับกับเกียร์เท่านี้นะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วสำหรับการเข้าออกตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นกุญแจแบบ smart key นั่นเอง สามารถที่จะกดปลดล็อกแล้วก็กดลดล็อกได้กับตรงนี้เลย สามารถที่จะเข้าออกตัวรถได้ง่าย โดยที่ว่าเราไม่ต้องถือกุญแจนะครับผมโอเค เราไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้าง มาดูภายในกันบ้างนะครับทุกคน เรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบายภายในเนี่ยบอกเลยว่าครบครันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกเลยที่เราไปดูนะครับก็คือ interior ภายในก่อน เบาะของเรานะครับเป็นเบาะแดงตัดกับสีดำสำหรับรุ่น Premium S นะครับแล้วก็ interior ภายในไม่ว่าจะเป็นแผงประตูข้าง ก็เป็นสีดำนะครับผมที่เป็น piano black แล้วก็ตัวส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะบุหนังด้วยก็คือเพิ่มเรื่องของความสวยงามให้กับตัวภายในดู luxury มากยิ่งขึ้น ดูความสวยงามมากยิ่งขึ้น แถมอีกทั้งเป็นเบาะหนังด้วย สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยครับ ต่อมาเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันบ้างนะครับที่ทำให้รถคันนี้เป็นรุ่นท็อปนั่นเอง เริ่มจากด้านบนสุดเลยครับผมจะมีเรื่องของกล้องบันทึกหน้าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และอีกทั้งกล้องตัวนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi โหลดภาพออกมาแบบไร้สายได้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานอีกด้วยครับถัดลงมาอีกนิดนึงก็จะเจอตัวนี้เลยครับผมเป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัตินั่นเอง เวลาที่ข้างนอกมีแสงมากนะครับผมหรือว่าตอนกลางคืนรถด้านหลังเปิดไฟสูงขึ้นมา เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ครับเป็นการตัดแสงอัตโนมัตินั่นเอง ถัดมานะครับมาดูตรงนี้เลยนี่เลยทุกคนคอนโซลกลางนะครับผมเป็นคอนโซลที่ออกแบบมาให้รองรับกับตัวนี้เลยครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ใหญ่มากๆทุกคนนี่คือจอใหม่ของเรานะครับ จอใหม่ของเราขนาด 9 นิ้ว รองรับนะครับเป็นระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay หรือแม้กระทั่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะมองรถเป็นแบบ 360 องศา ก็สามารถมองผ่านจอขนาดใหญ่ 9 นิ้วนี้ได้เลยครับผม ลงมาด้านล่างนิดนึงทุกคนนี่จะเจอเรื่องของเครื่องปรับอากาศนั่นเอง เครื่องปรับอากาศของเรานะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สามารถเพิ่มและลดความเร็วพัดลมได้แบบออโต้นั่นเอง รวมถึงอุณหภูมิเนี่ยก็สามารถปรับลดได้อย่างสบายๆด้วยครับ ข้างล่างทุกคนข้างล่างนี่ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ขนาดใหญ่สามารถวางแก้วได้ถึง 2 แก้ว ถัดลงมาข้างล่างอีกนิดนึงก็จะเจอเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ ที่มีเกียร์ P R N D แล้วก็ S รวมถึงเราสามารถใช้โหมดในการขับขี่โหมด S เนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตได้อีกด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเจอนี่เลยเบรกมือแบบสายนะครับ แล้วก็ตัว power outlet เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ด้วยครับ ต่อมาพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน มีฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลดเสียง รับสายวางสาย หรือเปลี่ยนโหมด ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดวิทยุ เป็นโหมด Apple CarPlay หรือเป็นโหมดเล่น USB ก็สามารถทำได้ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นหน้าจอหน้าปัดที่สามารถควบคุมหน้าจอตรงกลางได้ หน้าจอหน้าปัดตรงกลางก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็รวมถึงมีหน้าจอดิจิตอลเพื่อจะแสดงผลต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าที่สามารถขับรถเนี่ยได้เห็นข้อมูลต่างๆ ของตัวรถได้ดีด้วยครับ และอีกจุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับของรถคันนี้คือเราได้มีออปชันเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ที่สามารถที่จะควบคุมผ่านแผงด้านขวาตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ BSM นะครับ Blind Spot Monitor ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้โดยปุ่มนี้ VSC TRC ก็อยู่ที่ปุ่มด้านข้างนี้ครับสามารถใช้งานได้ง่ายมาก รวมถึงนี่ครับระบบ PCS ก็คือระบบเตือนก่อนการชนนั่นเอง รถคันนี้มีมาให้เรียบร้อย เราสามารถที่จะกดนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะใช้เตือนก่อนการชนเนี่ยกี่ระยะ รวมถึงนี่เลยครับ Start Stop Engine เราสามารถที่จะปิดเปิดระบบ Start Stop Engine ได้แบบด้านข้าง รวมถึงปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับที่มีแยกขึ้นมา ก็คือเรื่องของ Lane Departure Alert นั่นเอง สามารถที่จะปิดแล้วก็เปิดสามารถที่จะควบคุมผ่านตรงนี้ได้แยกออกจากกันชัดเจนทำให้เรื่องของความปลอดภัยนั้นนะสามารถเลือกใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเหมือนเดิมนั่นเอง เรื่องของเบาะข้างหลังก็จะเป็นเบาะดำตัดแดงเป็นสี two-tone ออกมาสวยงามมาก ด้านข้างแผงประตูข้างนะครับผมก็จะตกแต่งด้วยลาย piano black แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะหุ้มหนังให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งของไฮไลท์ด้านหลังนะครับ ก็คือตรงนี้เลย ช่อง USB Type C 2 ช่องนะครับ เพื่อให้คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยสามารถใช้งานเป็น USB Type C ในการที่จะชาร์จแบตได้ ความสะดวกสบายในการขับขี่ เวลาที่คนที่เข้ามานั่งข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ รวมถึงเบาะข้างหลังนะครับสำหรับใครที่มีเด็กนะครับผมที่ต้องการติดตั้งเรื่องของคาร์ซีทเราก็จะมี ISOFIX นะครับสามารถที่จะเสียบเบาะเข้าไปตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นการล็อกคาร์ซีทนะครับให้ติดกับเบาะโดยที่ว่าไม่มีการขยับในนั่นเอง และนี่ก็คือด้านหลังของรถคันนี้ครับ โดยสรุปของคลิปนี้นะครับ ภายนอกของเจ้ายาริสที่มีการปรับปรุงนะครับ เราได้มีการเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้าใหม่ให้เป็นแบบ Hammerhead นั่นเอง รวมถึงด้านหน้าเนี่ยเราก็ยังเปลี่ยนเรื่องของไฟหน้าให้เป็นดีไซน์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับ ส่วนด้านข้างของรถคันนี้ได้มีการเปลี่ยนดีไซน์ของล้อและด้านท้ายนะครับสำหรับรุ่น Premium S ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับดีไซน์ให้ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนภายในกันบ้าง ภายในก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง interior นะครับ ถ้าเป็นตัว Premium S ตัวเนี้ยครับ ก็จะเป็นเบาะหนังที่เป็นสีดำสลับกับสีแดง ส่วนเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่มีเพิ่มเติมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ที่มีขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้านบนจะมีเรื่องของกระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ มีกล้องบันทึกภาพหน้ามาให้ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ด้วย ระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ BSM RCTA ก็มีมาให้พร้อมเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ABS EBD BA VSC TRC HAC มีมาครบนะครับ Toyota Safety Sense นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเตือนก่อนการชน ระบบป้องกันการออกนอกเลน ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม และอีกทั้งนะครับ รถคันนี้ยังมีระบบ BSM และ RCTA เพิ่มมาให้ด้วย ทุกอย่างคือความปลอดภัยที่ Toyota ใส่ใจกับทุกคนครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอวันนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเจ้า Toyota Yaris ปี 2023 อยากให้ผม Golf Jakkapun พาไปรีวิวรถคันไหน สอนการใช้งานอะไรฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ